โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับ Infestation The New Z นะครับผม วันนี้ก็ได้มีการพัฒนาระเบิดนะครับหรือว่ารหัสแดงของจ่าตีนั่นเองของจ่าตีนี่มัน สองพันสิบห้า นะครับผมนะ แต่วันนี้นะครับผม ได้มีการพัฒนาขึ้นมารหัสแดงนะที่ต้องบอกว่ารุนแรงกว่าเดิมนะครับผม มีชื่อว่ารหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นะครับนะ พัฒนาโดยซาตาโจ ซาตาโจ โอเค อาวุธนี้ต้องบอกว่าเป็นรหัสแดงล่าสุดนะครับผม <laughs> จากของจ่าตี สองพันสิบห้า นี้ สองพันสิบเจ็ด นะ รหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหน เดี๋ยวหาเหยื่อกัน อันนี้ผมอยู่ใน ที่ต้องบอกว่าเซิร์ฟยิงกันไม่ตายนะครับ โดนระเบิดอะไรก็ไม่ตายนะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาเหยื่อกันก่อนแล้วกัน เพื่อทำการทดลองระเบิด เขาเรียกว่าอะไรวะ รหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราต้องหาหนูทดลองอ่ะนะ เพื่อนำไป ทดลองรหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหน เราจะหาเหยื่อก่อนวันนึง อ๋อ เจอแล้วฮะ เหยื่อที่จะมาทดลองรหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เจอแล้ว
F
เจอนี่นี่นี่นะ อยู่เฉยๆนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง stop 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 โยโย่เทรดเทรดมีผิดเทรดมีผิด ตั้งแม่งเลย
It's the motherfucking Eagle Double G.
รหัสแดงลงวันสิบเจ็ดไอ้สัส เป็นไง โคตรร้ายแรงวะเนี่ยรหัสแดงของสิบเจ็ดโคตรโหดไปเก็บของไปเก็บของจะอยู่วะ เจอรหัสแดงของสิบเจ็ดงงไปเลย ของจริงเป็นไงสุดยอดเลยซาตาโจ รหัสแดง สองพันสิบเจ็ด นี่มันโคตรร้ายแรงจริงบอกเลยว่า เสื้อคงเสื้อขาดหมดนะจังหวะเมื่อกี้ หน้าหงายไปเลยทั้งมึงทั้งกู ผมว่ามันคงยังงงว่ามันเป็นอะไรตายแต่ไม่ต้องงงนะเจอรหัสแดงกว่าสองพันสิบเจ็ดนี่ร่วงหมดแหละ เพราะว่ามันร้ายแรงมากนะครับผม ไปดูว่ามีคนเก็บของอยู่ปะวะเฮ้ยไอ้คนเก็บว่ายังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีคนเก็บของ <laughs> เออวิธีหาของไอ้สัส โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ของฟรีของฟรี ใครมาตายอยู่แถวนี้เนี่ย <laughs> อุ้ยได้คาราบิกด้วยเจ๊ โอ้ยโคตรเอ็มโคตรเอ็ม โอ้มาดูเราได้อะไรกันบ้างนะจากการใช้รหัสแดงในการสังหารคนนะครับผม โอ้ยไฮไลท์เลยคาราบิกเนี่ยโอ้ยได้คาราบิกมาใช้ด้วยอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว นี่เห็นใส่อยู่อะไรเนี่ย มันมีแต่ของแปลกๆงั้นเลยวะ <laughs> เป็นไงกันบ้างนะครับผมนะกับการใช้รหัส แดง สองพันสิบเจ็ด นะครับผมในการสังหารคนฟาร์มนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้อันนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบยิงกันไม่ตายด้วยนะครับผมมันจะมีการตายได้แค่สองอย่างเท่านั้นคือโดนผีตบหรือว่ารถระเบิดนะครับผมก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรหัสแดงที่แบบต้องบอกว่าร้ายแรงแล้วก็ ทรงอานุภาพแบบสุดๆนะครับผมสามารถฆ่าได้ในเซิร์ฟที่บอกที่ต้องบอกว่ายิงกันไม่ตายด้วย ได้กระเป๋ามาใช้ฟรีอีกต่างหากนะครับผม สุดยอดจริงรหัสแดงของซาตาโจนะครับ <laughs> ของจริงของจริง